เพื่อนๆช่วย support พวกเราได้ง่ายๆ โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณครับเฮ้ยห้ามใจไว้เฮ้ยไม่กด เอาสารวัตรขึ้นมายืน act ทำอะไรบนนี้เนี่ย ฉุนฉุนหอมหอมเอ้าแกเองเหรอไอ้กรูดเฮ้ยมายืนแอบมองสาวข้างบ้านปะครับเนี่ยเฮ้ยเผลอพูดครับสุภาพเกินไปเฮ้ยฉุนฉุนเฮ้ยบ้านะมองสาวเสวที่ไหนกันฉันกำลังสอดแหนมเอ้ยสอดแนมบางอย่างอยู่นะโอ้โหฉุนฉุนเล่นมุกโอ้โหเฮ้ยสารวัตรมาสอดแนมคนร้ายนี่เองว้าฉุนฉุนโชคดีของไอ้กรูดได้เห็น XBI ทำงานแบบจะๆหอมหอมเฮ้ยฉุนฉุนเฮ้ยอยู่ดีก็ฉุน นั่นไงมันมาแล้วเฮ้ยไหนไหนฉุนฉุน เอ๊ะเจ้าเงาะนั่นมาทำอะไรอะครับสารวัตรพูดครับอีกแล้วฉุนฉุนเจ้าเงาะนั่นน่ะมันตบตาพวกตำรวจโดยการขี่นกพิราบเพื่อใช้ส่งยาเสพติดในหมู่บ้านฉันประสานพวกมนุษย์ที่เป็นตำรวจให้ซุ่มจับพวกที่ซื้อยาแล้วส่วนผู้ค้าอย่างเจ้าเงาะนั่นมันต้องเจอ XBI อย่างฉัน เอ้ยแล้วสารวัตรจะตามจับมันยังไงอะฉุนฉุนมันเล่นขี่นกบินอยู่บนฟ้าแบบนั้นเฮ้ยหอมหอมฉุนฉุนนายคอยดูเงียบๆแล้วกันหรืออย่าไปเล่าให้ใครฟังล่ะ โอ้ฉุนฉุนนี่สารวัตรมีนกพิราบส่วนตัวด้วยเหรอเนี่ยว้าวฉุนฉุนสุดยอดหอมหอมบิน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 
สวัสดีครับสารวัตรไม่ได้เจอกันนานเลย มีอะไรให้ผมช่วยครับ
ไงคีตันไม่ได้เจอซะนานเลยนะฮึบโอ้โหโคตรเท่เลยว้าฉุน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 เลย เอาละรีบตามเจ้าเงาะขี่นกนั่นไปเลยคีตัน
รับทราบครับ
<laughs> ทำไมวันนี้มันเงียบแปลกๆวะเจ้าพวกมนุษย์นะ ปกติเวลาส่งของลงไปมันต้องตะโกนขอบคุณเราแล้วนี่หว่า
หยุดนะเจ้าเงาะยอมให้จับซะดีๆ
เฮ้ยใครวะมาบอกให้หยุดอะไรเนี่ย
นี่เจ้าหน้าที่ XBI แกถูกจับแล้วข้อหาค้ายาเสพติด
ว้าเจ้าหน้าที่ XBI นี่เองมีหน้าวันนี้มันเงียบแปลกๆเว้ย
หยุดนะเจ้าเงาะยอมให้จับซะดีๆ
หน่อยใครจะยอมให้แกจับวะนี่นะเอาไปกินนี่นะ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  อย่าเข้ามานะเว้ย
ขัดขืนการจับกุมงั้นเหรอฉุนฉุน
นี่นะนี่นะโอ้โหมันหลบไวจังเว้ยหลบเหรอเฮ้ยนี่นะนี่นะ
ฮึบยะเฮ้ย ฮึบ ฮึบยะเฮ้ย ฮึบยะ
ยิงไม่โดนสักที
หน่อย อย่างแกต้องเจอนี่เจ้าเงาะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ อุ๊บออก จ้าช่วยด้วยปล่อยฉันไปนะเว้ยช่วยด้วยโอ้ย
ห้อยต่องแต่งเป็นเงาะลดราคาเลยนะแก
ปล่อยฉันไปนะเว้ยเจ้า XBI บ้าเอ้ย
โอ้โหฉุนฉุนสารวัตรจับเจ้าเงาะค้ายาได้จริง ๆ ด้วย เฮ้ยฉุนฉุนโคตรเท่เลยครับ ฉุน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 แค่นี้จิบจิบว่ะไอ้กรูดหอมหอมไอ้ยทั้งฉุนทั้งหอมมาอยู่นั่นแหละ สุดยอด ฉุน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 ปิดไปอีกหนึ่งคดี ฉุนฉุนเอ้ย ไม่สิ ฟังมันมากติดแล้วเนี่ย